กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เรื่องราวของแขกรับเชิญนะคะ ที่พูดคุยกันตอนนี้ต้องบอกว่าเธอเองนะคะ ทั้งปฏิบัติธรรมแล้วก็รวมถึงนั่งสมาธิ แต่ทุกครั้งค่ะก็จะได้ยินเสียงคนมาพูดคุยด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งอยู่เฉยๆก็มีเสียงเข้ามาพูดคุยกัน จนเธอไม่กล้าแม้แต่จะทำงานนะคะ เรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่กับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธัญพรนี่เอง
ค่ะ
ธัญพร
นะ
ค่ะ
ครับ
คุณธัญพรหรือว่าคุณดา
ค่ะ
นะคะ ก็วันนี้มาเจอกันอาจจะแปลกสักนิดนึงแต่งตัวเต็มยศเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะก็เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ลายเซ็นก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับจากเส้นสายประกาศชีวิตของคุณธัญพรนะฮะท่านผู้ชมมาชมพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะส่วนที่เกิดขึ้นนะฮะในลักษณะในดวงจิตของคุณธัญพรเนี่ยแสดงถึงศักยภาพเรื่องของความจำนี่ดียอดเยี่ยมนะผ่านเลยแต่ในเรื่องของการจำในอดีตรวมถึงในส่วนที่มีความละเอียดอ่อนในด้านดวงจิตนั้นมีความผูกพันกับวิญญาณและดวงจิตที่เขาร่องลอยไปแล้วเหมือนเราจะรับรู้ได้แต่แปลสภาพความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาก็จนเวียนอยู่เงี้ยต่อเนื่องจนตัวเองเนี่ยอาจจะรับได้ก็ดีหรือไม่รับได้ก็ตามต้องใช้สมาธิควบคุมแต่ถ้าไม่ควบคุมเป็นไงแล้วก็ถ้าควบคุมได้นะชีวิตจะเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับจำรับฟังพร้อมๆกันนะครับ ครับ
ต้องขออนุญาตถามคุณดานิดนึง
ค่ะ
ที่บอกว่าได้ยินเสียงคนจนเราทำงานไม่ได้ตอนนี้ทำงานอยู่ไหมคะ
ตอนนี้วันนี้เพิ่งได้งานเลยค่ะ
โอ้โห
พอดีว่าไป
วันลอยกระทง
อ๋อ
สัมภาษณ์ไว้แล้วก็ติดอยู่อันดับต้นๆ
ครับ
แล้วก็
อืม
วันนี้เขาเรียก <chuckles> ค่ะ
โชคดีนะฮะวันลอยกระทงเลยครับครับ
ได้พอดีเลยเนาะแสดงว่าก่อนหน้านี้เองเราก็ไม่ทำงาน
ใช่ค่ะ ก็คือว่าฝึกค่ะ ไปทำกับน้าก่อนเพราะว่าเรากลัวว่างานที่อื่นอ่ะจะมีปัญหา
อ๋อครับ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร
ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องไปฝึก คือว่า หาวิธีการฝึกทุกอย่าง
พยายามดิ้นรนจนได้ครับ
ใช่ให้สติกลับมา
ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็คือว่าพัฒนาขึ้นแล้วก็สอบได้ หลายๆอย่าง
อืม
ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แต่เห็นบอกว่ากว่าจะมาถึงวันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเรามีงาน
เหนื่อยนะเหมือนกัน ครับ
ก่อนหน้านี้นี่คือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
3 ปี
3 ปีด้วย
3 ปี
3 ปีที่เวียนใช่ค่ะ
แต่โชคดีมาวันนี้เลย นะฮะมาหาครูบาอาจารย์วันนี้
มาหาครูเลยได้ด้วย
ก็สำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
นะ
ก่อนหน้านี้3 ปีที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนพูด
ครับ
ใช่ค่ะ คือว่าตั้งแต่ปฏิบัติธรรม
คือ
อ๋อคือเราปฏิบัติธรรมถึงจะได้ยินเพราะปกติเนี่ยไม่ได้ยินนะฮะ
มา ใช่ ค่ะ ปกติค่ะ
อ๋อถ้าเกิดนั่งเฉยๆไม่ได้ยินอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิปุ๊บจะมีเสียงมาแล้ว
คือตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมาเสียงนี้ตามมาตั้งแต่กลับจากปฏิบัติธรรมค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเด็กๆเรามีแบบอาจจะมีแบบเซนส์หรือมีอะไรบ้างไหมคะเด็กๆ
อืม ครับ
มีเซนส์มาตลอดชีวิตค่ะ บางทีก็เห็นเลขก็ถูกทุกงวด <chuckles> ตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือตอนเด็กๆเราจะ
ครับ
มีแบบเขาเรียกว่ามีความรู้สึกมีสัมผัส
ครับ
ใช่
พิเศษ
ค่ะ
ด้วยความรู้สึกของตัวเราเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าพอหลังจากปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ยินเสียง
ใช่ค่ะ
เสียงที่ว่านี้พอจะจับใจความได้ไหมคะว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงอะไรเขาพูดอะไรเสียงคนแบบไหน
ครับ
ตอนแรกเสียงมาแกล้งก่อนมีทั้งดีใช่ค่ะเสียงชัดเจนเสียงมาทั้งดีและไม่ดี
ฮะ เสียงแว่วเลยฮะ กุมารหรือเปล่า
ไม่ค่ะเป็นเหมือน
อืม
เหรอ
ครูบาอาจารย์ที่ตามเรามา
อ๋อเป็นครูบาอาจารย์นะ
แต่ว่าแกล้งเราแล้วก็พาคนมาเบียดเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เหมือนสมมุติว่าเขาพูดยังไงฮะให้เรารู้สึกว่าเหมือนครูบาอาจารย์มาหยอกมาล้อเรา
มาดูว่าจิตใจเราคิดยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
คือเรารู้คนเดียวแหละคนรอบข้างก็ไม่ได้เห็นได้ยินเหมือนเราครับ
ใช่รู้คนเดียว ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอจะจับใจความได้ไหมคะว่าเป็นแบบภาษาไทยหรือภาษาอะไรหรือ
เป็นภาษาไทยหมดเลยค่ะ
อ๋
อืมภาษาไทย
ก็คือว่า
อ
รู้ว่าเป็นคน
ครับ
คนเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาน่าอาจจะนั่งปฏิบัติแล้วก็
จ้ะ
อืม
สื่อถึงเรา
ครับ
อืม
ประมาณเนี้ย
ใส่ชุดไทยด้วยชุดขาวหรือชุดแบบมีอะไรพาดด้วยไหม
ชุดขาวค่ะ
<laughs> ครับชุดขาวนี่แหละ
ตอนได้ยินครั้งแรก
ใช่
ครับ
ตกใจไหมคะ
คือตอนปฏิบัติธรรมก็ได้ยินอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่านึกว่ามันจะปิดก็คือกลับมาแล้วปิดไป2วันก็ฝันร้ายกระแทกคือเหมือนเขาแกล้งให้เราตกใจเพราะว่า
อืม อืม ครับ
เรามีความกลัวเกี่ยวกับการเป็นร่างทรงอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมกลัวมากเลยฮะ
อืม
กลัวมาก
เคยไปตำหนักต่างๆไหม
เคยไปค่ะแต่ว่า
ไป แล้วเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตอนนั้นมีปัญหาแล้วก็เขาพาไป
เป็นที่พึ่งหาที่พึ่งก่อน
ก็เขาบอกว่าเรามีองค์มาตั้งแต่เกิดคือต้องเปิดเพราะว่า
อ๋อ ก็ต้องไปรับขัน
ต้องเปิดเพราะว่าถ้าไม่เปิดเราจะตายแต่ว่าไม่ได้รับขันคือเปิดอย่างเดียวเพราะว่าเขาให้เสี่ยงทาย3อย่าง
อ๋อไม่รับขันเปิดอย่างเดียว ครับ
อืม
พอเสี่ยงทายแล้วเขาก็บอกว่าเราให้ไปทาง คือไม่ได้เป็นร่างทรงแต่ว่าจะมาสายปฏิบัติธรรมอะ
ไปปฏิบัตินะ ก็ดีถือว่าเป็นการชี้นำที่ดีครับ
มาสาย ค่ะ
หลังจากได้ยินเสียงมาตลอดบอกว่าถึงขั้นที่บอกว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันเนาะเหมือนสติแตกเลยอะ
ใช่คือ จิตแบบว่ามันไม่รวมเลยค่ะมันกระจายทุกส่วน
ตอนนั้นเหมือนเรามีอาการที่สภาวะในเรื่องของดวงจิตใจเรากับสมาธิมันข้องเกี่ยวกันเคยคิดไหมว่าเราคิดไปคนเดียวแล้วเหตุการณ์ก็ที่แม่จะเกิดขึ้น
ใช่ คือ มันสื่อถึง บางอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะแบบ
อ๋อแต่ใช่ไม่ใช่เนี่ยในใจเราก็ถามอยู่
ใช่ค่ะคือเราพยายามคิดทบทวนเพื่อเตือนสติตัวเองให้ได้อะค่ะ
อืมครับ อืม ครับ
อืม
อืม
มีไปหาทางการแพทย์บ้างไหมคะ
ทางการแพทย์พอดีว่า น้าอีกคนห้ามไว้แล้วก็พระท่าน
อืม
ครับ
ห้ามไว้ท่านบอกว่าเราคือว่าไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะมีจิตฟั่นเฟือน
มันจะเครียดหรืออะไร
อืมใช่
แต่ว่าให้
ไม่ใช่อืม
คือพูดง่ายไม่เกี่ยวโรคประสาททั้งนั้นแหละฮะแต่จะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเรื่องของราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคุ้มครองปกปักรักษามากกว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเคยมาแล้วก็ให้เราจุดตะเกียง
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอยู่ประมาณ
จำได้ไหม
25 26
อืม
หลวงปู่มา
ครับ
ก็ให้เราจุดตะเกียง
อืม
อืม
ขึ้นไปไว้เราใส่ชุดขาวในฝันแล้วก็ไปตั้งไว้หน้าหลวงปู่อะค่ะ
ครับครับ อืม
แล้วก็
อืม
หลายอย่างกับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องอึ้งนะในสิ่งที่เรามองเห็นครับ
คือบางทีก็คุยกับ คนที่เรารักนับถือประจำจังหวัดเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
<chuckles> ในฝัน
เขาก็ชี้ทางให้เราตอบได้บ้าง
ปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมคือเจอแบบเนี้ยมาตลอด3ปี
ใช่
และคนที่บ้านครอบครัวมีใครทราบไหมนอกจากคุณน้า
คือทุกคนทราบแต่ว่าไม่เชื่อคิดว่าเราเครียดเพราะว่าเรามี
ครับ
อืม
ปัญหาทางบ้านที่เราต้องแก้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้
ครับ
อืม
คือ ยังมีดีว่าทุกคนอุปถัมภ์คอยช่วย็ใน3ปีอยู่ก็คือว่าเราก็ต้องฝึกตัวเองขึ้นมาให้มี
ก ใช่ครับ
อืม
สติให้ได้ค่ะ
คือตอนนี้เรากำลังพึ่งสมถกรรมฐานสมาธิที่มีอยู่ให้จิตเราไม่ใช่ว่าดีขึ้นให้จิตเรามีความแข็งกล้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วจะเดินไปควบคู่กับครูบาอาจารย์ทำงั้นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เรียนให้ทราบว่าน้องไม่ใช่ร่างทรงนะฮะคือไม่มีตำหนักไม่มีอะไรที่มาแอบแฝงทั้งนั้นบางคนเขามีแต่เราไม่ใช่เรารับเพียงแต่ว่าขันมาเพื่อเปิดความสว่างไสวในสติปัญญาเราแล้วก็ประเทืองปัญญาเราด้วยกรรมฐานสมาธิเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตให้ขึ้นมาเป็นอย่างนั้นนะที่น้องก็พูดอยู่นะครับครับ
ค่ะ อืม อืมไม่บอกว่า3ปีที่ผ่านมานี่ก็เก็บทั้งความรู้สึกเก็บทั้งความเครียดเหมือนกันที่บอกว่าถึงขั้นสติแตกมันถึงทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
คือคนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวด้วยก็ยิ่งรู้สึกกดดันตัวเองเข้าไปใหญ่
ใช่ ใช่
ครับ
นะจนวันนี้ตั้งใจว่าอยากที่จะมาเจอกับอาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะ
ถา อยากจะทราบอะไรคะวันนี้ที่มาตั้งใจมาเจอกัน
ครับ ถามมาเลยครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากให้หายอะค่ะคือว่าเราอยากปิดเพราะว่าอยากอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้
อืม
ใช่เดี๋ยวได้ยินนะแล้วบางทีนะครึ่งหนึ่ง
<chuckles> เวลา
ค่ะ
มันจะขึ้นมาแว่วแล้วเมื่อเห็นแล้วทำไงจะควบคุมได้
สอบ ใช่ค่ะ
อืม
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ30แล้วค่ะ
30นี่ก็ถึงเวลาที่เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่ค่ะ
นะฮะว่าเป็นคนใหม่ในธุรกิจและยิ่งได้งานใหม่ๆถ้าเกิดทำงานไปแล้วแว่วหูไป
อืม
นี่ต้องหยุดต้องทำไม่ได้แล้วนะฮะผมกำลังวิเคราะห์เลยไหม
วิเคราะห์เลยค่ะอาจารย์
นะครับผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบว่าในสภาวะของคุณกัญญาพรเนี่ยเป็นสภาวะเรื่องของครูบาอาจารย์ที่อยากสร้างบารมีร่วมแต่ขณะดวงจิตเนี่ยเป็นจิตที่ไวต่อสิ่งที่ตกกระทบมาเรื่องดวงจิตดวงวิญญาณที่ในอดีตชาติเคยสร้างบุญร่วมกันแล้วขณะภพภูมิที่ตัวเองเป็นมนุษย์เนี่ยแต่สังขารในกายที่มีความละเอียดเนี่ยเป็นสภาวะจิตของครูบาอาจารย์ที่เป็นสีครุเทพบางคนเป็นเทวดาที่คุ้มครองอยู่เขาอยากมาให้รับรู้ในชั่วขณะหนึ่งแต่เราจะทำยังไงให้อยู่กับเทพได้มีความสุขเราต้องสร้างบารมีร่วมด้วยกรรมฐานสมาธิผมเรียนให้ทราบหลายครั้งว่าทำไงให้มีดวงตาที่3เกิดขึ้น ศีลไงฮะสมาธิปัญญาก็จะเกิดแว่นตาออกไปก็เป็นดวงตาที่3เกิดขึ้นออกมานะฮะอันนี้ถอดแว่นตาให้เห็นเพราะว่าเช้าต่อต้นรายการให้เห็นว่าดวงจิตดวงเราเนี่ยเป็นดวงสติปัญญาก็คือเอาศีลเอาสมาธิให้เรียบนะฮะให้ดูแลเรือนร่างเราให้นิ่งแล้วก็ดวงตาที่3ก็จะเกิดความสำเร็จนั้นก็จะตามมาครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เราได้ยินหรือว่า เสียงคนที่เป็นหูแว่วๆแบบนี้ก็คือนั่นคือเรื่องของครูบาอาจารย์
ใช่ครับเรื่องครูบาอาจารย์ที่อยากบังคับขอไปที่อยากสร้างบารมีร่วมว่านะถึงเวลานี้นะคุณธัญพรนะคุณต้องทำบุญนะคุณต้องนั่งสมาธิตามแบบฉบับของเขาแต่ใช้วิธีไหนเราต้องอยู่ครูบาอาจารย์ให้มีความสุขด้วยการนั่งกรรมฐานแล้วก็พยายามปล่อยให้เห็นอารมณ์ตัวเองให้เห็นสมาธิตัวเองแล้วจิตจะนิ่ง
อืม
ดวงปัญญาก็เกิดแต่ถ้าเราตามตัวฟุ้งมันเกิดแทนนะฮะบางทีก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอุปทานเกิดขึ้นก็มีเพราะว่าเราเองเนี่ยเรายังไม่บรรลุธรรมะอันชั้นสูงแต่กำลังจะเป็นคนใหม่ในการปฏิบัติธรรมฉะนั้นแนะนำเลยให้ไปนั่งกสิณไฟเตโชธาตุหรือนะแนะนำในเรื่องของการถือวัดข้อวัดปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งโดยใช้นะฮะเรื่องของสมถะนะเรื่องของกรรมฐานดูแลจิตใจให้นิ่งก่อนนะครับง่ายมากอันนี้ไม่ต้องกังวลเป็นสิ่งที่ดีครับ
หลังจากนี้ก็ยังสามารถที่ปฏิบัติได้ต่อ
ใช่
ค่ะ
นะเว้ย
แล้วก็คงจะต้องใช้ลายเซ็น
ค่ะ
ก็จะมอบคุณธัญพรเลยนะครับ
และได้งานใหม่วันนี้ด้วย
โอ้โชคดีเซ็นลายเซ็นใหม่นี้นะครับสู้กับงานอาหารลายเซ็นนี้มอบให้คุณธัญพรเลยครับ ครับ
ค่ะเอาล่ะนะคะวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าความทุกข์เนาะเก็บมาตั้ง 3 ปีนะแล้ว
ค่ะ
ใช่
ตัวเองแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขขึ้นยิ้มแย้มด้วย
เดี๋ยวจะมอบแผ่น VCD กสิณไฟให้ด้วยนะครับจ้ะ
จะได้มีการปฏิบัติกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามนะเรื่องราวต่างๆสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันได้แล้วก็วันนี้5ท่านค่ะที่อาจารย์จะมอบบรมครูเตโชชัยให้ฉะนั้นต้องรีบส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันที่ 4221606 พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ